ยุงกัดหน้าผากผู้หนึ่งยุงกัดแก้ม
เออ ห้อยยุ้มกันน่ะไหม
ยุ้มกันสิ ต้องตัดเล็บ
อาโปสวัสดีครับหรือยัง
โอ้แม่มาแล้วแม่มาแล้วแม่มัดให้หน่อยแม่มัดให้หน่อย
อาโปสวัสดีปั๊บหรือยัง
โนไม่ได้ลูกโนไม่ได้
อุ้ยดูดูดูพี่พลอยยังมัดเลยลูก
โอ
นั่น
สว้ยเลย
ไหวแล้ว
ผมมัด
ว่ามักมัดผม
เขาชอบบังคับ
อุ้ยอาโป
สวัสดีครับอาโปสวัสดีครั
สวัสดีครับยัง
คุณย่าให้ผ้า
บ
คุณเบาเลย
สวยไหม
อุ้ยดูเครื่องบินเครื่องบิน
สวยไหม
ใครไม่มัดไม่ไปเที่ยวด้วยนะคะ
นั่นไง ใครจะไปโลตัส
เย้เย้เย้
ใครจะไปโลตัส
เย้เย้
อุ้ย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 
ของแท้เด้นี่
คันนาจิสั้นนาจิว้ายซองออกแล้วเอาใส่เอาตังใส่
ใครจะไปโลตัส หนูไปโลตัสไหม หนูจะไปโลตัสไหมหนูไปกับแม่ไหม
อันนี้เก็บไว้เนาะ
ขอบคุณค่ะคุณย่าให้
ไป ไปไปไปกับแม่ค่ะ
Happy Birthday มายายจับให้เอายัดเข้าไป
อาโปมอง
โอ้
ยัดเข้าไปลูก
โอ้ย่าเอา
โอ้น่ะ
เออ
โอ้อะไรใหญ่ลูก
บอกเป็นเหรอเด้ฮาบัดนี้
ไป
เอาเจ้า
ไปไหนอร่อยไหม
แล้วดอก
อร่อยไหมคะ
แม่มัดให้นะคะ
นั่น อร่อยอีหยังกินแล้วบ่ได้กับไข่บ่นั่นเจ้า
อายอย
เมื่อกี้เลย
ป้าได้ดาว1,000 ดวงแล้ว ขอบคุณค่ะ
อุ้ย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 เสืออยู่ไหนนะ
ใครอะแก้ตัวให้น้องพลอยตลอดเลย
เสือ
น่ารักจริงๆผิวดี
เสือ
ยุ่งบินออกจากอาโปเลย
อะไรดี <laughs> อะไรดีลูก
คุณก็รู้ดีไม่ต่างจากฉันหรอก
อะไรดี อะไรดี
เห็นเม้นตลอดน้องพลอยน้องพลอยน่ารัก พลอยสวย อุ้ยพลอยเพชรสวยตลอดค่ะหลานข่อยสวยสวยพี่น้องหลานข่อยสวยค่ะทั้งเพชรทั้งพลอยทั้งอาโปเลยนี่เห็นบ่เนี่ย
เพิ่นว่าอาโปคือเอาดังมาหลายแท้
เออ
อันผู้นี้สิได้เสียเงินนะก็ผู้นี้สิได้เสียเงิน
<laughs>
ไปเลยพร้อมกันเลย
เดี๋ยวก็โด่ง ก็ลูกแม่เนาะแม่นปะ
เก่งมากเลย
ก็ลูกแม่เนาะ ก็ลูกแม่
เก่งมากเลยเห็นไหม
คุณแม่มัดสวยจังเลย
เล็บน้ำลูกเลย
โอ้
นั่นไง
ถ้ากันเล็บผม
ว้าวจวยแม่
โอ้โอ้
อู้แม่ทำจวย <laughs> แม่ทำสวย
แม่กัน พี่ลมโอ้ยสวยจังเลยหึ เจ็บปุ๊บเรื่องมือเสานี่
อุ้ยนั่น
ใครที่เข้ามาคอมเมนต์ไม่ดีก็ไม่ต้องเข้ามาดูนะคะ
ไม่งุ่มไม่งุ่ม
นะ
มองอะไร
ใครที่ไม่ชอบน้องเพชรน้องพลอยนะคะ
มันตกหมดแล้วอ่ะ หนูไปดูยีราฟสิน่ะ
เด็กมันไร้เดียงสานะคะเด็กน้อยเด็กน้อยนะคะ
ยีราฟเหมือนยีราฟ
ยีราฟ
มูเจ้าว่าได้เห็นน้ำข่อยเนาะอันนี้
โอ้บ่กล้าเอาเข้า
ย้ายแตนนี่สิเป็นคนเว้าความจริงเลยนะคะ เด็กสองคนนี้ค่อยเป็นคนเลี้ยงเองค่อยจะรู้ว่าเขาเป็นคนอย่างไรนะคะ ชึบ
แม่เนาะ โอ้มีแต่น้ำตาลฮะ
จ้า อ่ะหนูจะมาเป่าเค้กให้ย่าแล้ว <laughs> ระวังทูบนะลูกระวังทูบนะ หมดแล้วย่ากินหมดแล้วนั่นย่ากินหมดแล้วนะไฟจะดับแล้วนั่น หาข้าวให้ย่ากิน นี่ นั่นไงนั่นไงกินหนมย่ากินหนมนะย่านั่นไง
ท่านหญิงมามาดิ
เขากำลังสวัสดีค่ะพี่
เดี๋ยว ไปเดินไปทางโน้นหมดแล้วลูกหมดแล้ว ย่ากินหมดแล้วไง ฮับ หายโอ้ระวังทูบ
อืม
อ่ะปึ้งพอแล้วพอแล้วไม่มันหมดแล้วลูกหมดแล้ว นี่ไงไม่ได้ไปกินกับพ่อนุ่นไปกินกับพ่อ ไม่เอาไม่ได้ลูกไปกินกับพ่อเร็วจะเอาแตงยาจะเอาแตงยา โอเค
ย่ามานี่มานี่ย่า
จับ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 
จังไรกับห่วง
มาเสียบได้ลูก
เอาอย่าง
ตื่นแต่ดึกๆจะน้อยก็สิได้นอนจ้ะ
เดี๋ยวเอาบุญน้ำมูมาเนาะ
วัดได้วัดเขียนเขียน
วัฒนะสงคราม
โอ้ โปเห็นสาวโปยังนิ่งอยู่ โปยังนิ่งพาน้องไปเล่นของเล่นได้ไป โอ้
ไม่เอา
พาน้องไปเล่นของเล่นนะเร็ว
เดี๋ยวไปดูกับข้าวนะคะ ระวังทูบดอกหนึ่งนะแม่เขาหาแม่แตน แม่แตน ผ้าขาวเขาเอาเก็บได้ไป เตี้ยมันอันเมดละละแต่ว่าขอญาตนิดหน่อยมันถือทูบไหมแม่ มันป่นเปลี่ยนป่นเปลี่ยนอยู่รอทูบประสั่น สิไปยิบปักแตงเพิ่นอยู่หัน ไปเบิ่งในพี่น้องเอ้ย นะ มีทุกอย่างทุกแนวเลย คือว่าตักต้มมันนั่นไปให้ลูกนะ บอยไหมสดน้ำนะ ต้มมันน้ำซุป บอกของลูกไหม
บ่แมนลูก
เพิ่นกินก็หยังอ่ะ
มันกินกับลาบหมู
เพิ่นกินคนเดียวหลับหมู
ผักก็บ่ได้
สวัสดีค่ะย่าเหรอยังสวัสดีค่ะก่อนเร็ว
ผัดก็บ่ได้เอาไปให้ผัก
แล้วกินซ้ำนั่น
หากินเองเร็วลูก
ตามมาทำไมลูก
สิหาจังใดนอน อะไรอ่ะ
อย่าเล่นอย่าเล่นไม่เล่นไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอา พอพอเอาพอ
เพิ่นก็สิบอกง่ายง่ายเพิ่นก็สิว่าเอาลงมานี่โลดเพิ่นก็สิว่าจั่งซี้ล่ะเสียข่อยโลด
เอาผักหนึ่งอันนี้ กินกับขนมจีนหรือกินกับลาบค่ะยัง
นี่เหรอหลวงพ่อเนี่ย
ถ้าเอาลงแล้วมันสิบ่
โอ้
เออค่ะ
พอ
no no no
ฟังเพิ่งก่อน มาทันมาอันนี้ต้องจัดให้มันถือที่
เพราะว่าถ้าเอาลงเขาจัดสามแมันวันนี้
แม่น จัดสามเพิ่นเด็กกินน้ำกันเอาแต่นี้มันมีหมอง
วันนี้เป็นวันพระใช่ไหมคะพระใหญ่ใช่ไหมคะ
นั่งอยู่ พี่วิทย์ยืนแบบนี้เลยแล้วก็เหลือให้
ใช่ไหมคะจวง
ใช่แม่
เพิ่นตั้งข้าว
ใช่ค่ะ
ข้าวถุง
วันนี้วันดีนะคะพูดดีเป็นสีแก่ปากนะคะ
ให้ให้
มีแต่คนสวยอย่าเล่นนะคะ
ช้อนส้อมด้วยห้าลูก
อย่าเล่นนะคะ อันนี้ของ
อันนี้ก็อยู่นี่ถ้วยนึงอยู่นี่ถ้วยนึง
พระนะคะสาธุของพระนะคะสาธุ
อยู่นี่ถ้วยนึงเอาตักลาบไม่อีกถ้วยนึงไงแม่
ของพระนะคะ
โอ้ยยัง
หนูค่อย
นี่ไง
จัดสามดิ
ทำอะไรลูก
เอาจานหน่อยมาใส่ด้วยแหมจัดใส่จานหน่อย
สามเหรอมากค่ะ ไม่ต้องสาม สองก็
โอ้ ตามมา นู่น เอาหน่อยนะ เดี๋ยวค่อยดูแกงก่อน จวงจัดผักนะคะ
ต้มอย่าง
อันนี้เป็นอาหาร ผัดผักแมวบ่
ใบเหลี่ยมใบเหลียง
โอ้ ใบเลียง
ทอดไข่ใส่ใบเหลียง
สตอ นู่นไง
ขอโทษกันที่หมุนตกใจ
นึ่งปลาโอ้ยต่ำแก้วข้าวเหนียวโอ้ยพี่น้องเลย คุณน่ะ แต่แนวแซ่บแซ่บของหวานก็มี
จะซีมหรอบ่จะคือว่าแซ่บ
อุ้ยบ่หาตาซิมถักหน้าตาจังเสียแซ่บเหมิด
เออ
หน้าตาวันนี้วันดีนะคะ พูดดีเป็นสีเก็บปากนะคะ
กระซีม
ต้องแซ่บค่ะ ไม่ให้ซิมค่ะ เราซิมในใจค่ะ เราเป็นคนทำนะคะ
นี่แต่เราเสียข่อยด่าคุณ โอ้ยอีปีบ่าตัวนั้นมันเป็นบ่า บ้ากับบ้ามันเจอกันรู้เออมาเจอกับข่อยนี่ไอ้สิบ้าก็กัน